สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องวิบากกรรมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนเราทุกคนนั้นมีกรรมเป็นของตัวเองครับ กรรมตามหลักพุทธศาสนาคือการกระทำครับที่มาจากเหตุแห่งเจตนานะครับ ในอดีตชาติที่จะไม่สามารถลบล้างออกไปได้ครับ ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดี หรือแม้กระทั่งกรรมชั่วก็ตามทีนะครับ ดังนั้นครับ ผลที่เกิดจากกรรมที่ทำไว้ล้วนมีวิบากเป็นผลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งหากท่านใดทำกรรมดีที่เป็นกุศลนะครับ ก็จะก่อให้เกิดวิบากของความสุขนะครับ และในทางกลับกันครับหากท่านใดทำกรรมชั่วมา ก็จะทำให้เป็นวิบากกรรมแห่งความทุกข์ในภพชาตินั้นๆนะครับ เขาเล่ากันว่านะครับ เราทุกคนต่างมีอดีตชาติที่ทำกรรมต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่ทำกับคนรัก กรรมที่ทำผิดศีลกับครอบครัวคนอื่น มาดูกันครับว่าตัวคุณมีวิบากกรรมในเรื่องใดติดตัวมา และมีวิธีแก้อย่างไร มาลองฟังกันดูครับ วิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์นะครับ วิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์ครับ คือหาคู่แท้ยากครับ หรือถ้าคุณมีคู่แล้ว คู่ของคุณนั้นมักจะสร้างปัญหาให้ทุกข์ใจร้อนใจ เพราะในชาติก่อนคนวันนี้มักจะทำให้คนในครอบครัวตนเองต้องเสียใจครับ ปัจจุบันจึงมักจะต้องพบเจอกับวิบากกรรมในด้านของความรักครับ การแก้วิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรหมั่นทำบุญถวายผ้าบังสุกุล ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ และขอพรให้ตนเองนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ และนี่คือวิบากกรรมและการแก้วิบากกรรมนะครับ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่ได้รับชมอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นสะพานบุญให้กับผู้อื่นได้เห็นคลิปนี้และได้รับชมคลิปนี้เช่นเดียวกับท่านนะครับ ขอบุญกุศลจงมีแด่ท่านครับ บุญรักษาเทวาอวยพรครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ